วันนี้นะคะท่านสมาชิกคะ เสร็จสิ้นกระบวนการพิจารณาคดีขายซากนะคะท่านสมาชิกคะ คดีนี้วันนี้นะคะ ท่านสมาชิกคะ ในการตอบคำถามนะคะ ของพยานโจทก์นะคะท่านสมาชิกคะ เข้าเป้าของพวกเราหมดเลยนะคะรวมถึงนะคะ พยานปากปปชด้วยนะคะท่านสมาชิกคะ แต่ประเด็นนะคะท่านสมาชิกคะในการตอบคำถามของจำเลยของเรานะซึ่งพี่ทนายแดงนะฮะได้สอนไว้แล้วนะฮะในการที่จะตอบคำถามตอบอย่างไร ตั้งสติก่อนตอบนะฮะคดีนี้ มาตรา 147 เบียดบังเอาทรัพย์นั้นนะฮะในการขายซากนะคะ วัสดุนะคะเพราะฉะนั้นในการตอบคำถามพี่ทนายอธิบายแล้วนะฮะเงินตัวนี้เป็นแบบไหนอยู่ในความครอบครองของบุคคลใดนะฮะ และในการเพราะเหตุใดในการที่เมื่อขายวัสดุแล้วเราจึงไม่ได้นำเงินตัวนี้เข้าคลังนะท่านสมาชิกคะในการตอบมันต้องตอบให้เข้าข้อระเบียบข้อกฎหมายเพราะเหตุใดเหตุใดเหตุใดนะท่านสมาชิกคะและพยานโจทก์นะคะ ก็ได้ตอบนะฮะ ตอบยิงเข้าเป้าของเราเลยท่านสมาชิกคะเมื่อยิงเข้าเป้าของเราเลยแต่ฝ่ายเราไม่เข้าใจนะ โดยที่พยานฝ่ายโจทก์ก็ไม่ทราบว่าตัวเองนั้นนะฮะตอบเพื่อ ให้เรา รอดคุกแต่ฝ่ายเราก็ยังไม่เข้าใจว่าที่เขาตอบ คือตอบช่วยเรานะท่านสมาชิกคะก็ตอบเตลิดเปิดเปิงออกไปนะซึ่งในการยืนยันข้อเท็จจริงนั้นพี่ทนายแดงบอกหลายครั้งแล้วนะฮะว่าอย่าให้พี่ทนายจะต้องไปถามอีก หากไปถามอีกเนี่ยศาลจะด่า ศาลจะตำหนิอันนี้บอกหลายครั้งตั้งสติก่อนตอบตั้งสติก่อนตอบเตลิดเปิดเปิงไปนะซึ่งนะพยานโจทก์ก็ตอบแล้วว่าเงินจำนวนดังกล่าวนั้นนะรองนายก เป็นคนนำมาเป็นค่าใช้จ่าย ในการ5 ส มันเข้าเป้าหมดแล้วแต่เราก็ยังไม่เข้าใจเวลาเราเข้าไปตอบคำถามในข้อพยาน ก็ดันไปตอบว่าเงินเหล่านี้ตัวเองนำไปจ่ายนะ ซึ่งมันจะต้องทำให้ทนายต้องเข้าไปช่วยเหลือขณะเบิกความ ประเด็นก็คือว่าไม่มีวันไหนเลยไม่มีวันไหนเลยที่พี่ทนายแดงจะไม่โดนศาลตำหนิเพื่อเข้าไปช่วยเหลือพวกท่านนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคดีนี้พี่ทนายแดงก็สู้เต็มที่แล้วนะหวังเป็นอย่างยิ่งนะไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นก็ตามคดีนี้ไม่มีทางยกฟ้องไม่มีเลยเป็นไปไม่ได้เลย นะฮะเพราะเป็นการกระทำที่ผิดระเบียบนะเงินตรงนี้มันจะต้องส่งเข้าคลังนะ แต่ถามว่าโอกาสนอนคุกมีไหมนะหากตามประสบการณ์คดีนี้ศาลลงโทษจำคุก และไม่รอลงอาญาไม่ได้นะต้องรอลงอาญาให้จำเลยได้มีโอกาสนะไปต่อคดีปกครองนะฮะนอนอยู่บ้านก็ได้เงินหากเราไม่รับว่าตนเองนั้นทุจริตนะคะซึ่งคดีนี้นะคะนายกกับปลัดนะคะทนายจับรับสารภาพว่าตนเองนั้นนะ ทุจริตนะสู้ให้ตายก็ไม่มีทางชนะสู้ให้ตายก็ไม่มีทางชนะในชั้นศาลปกครองนะคะท่านสมาชิกคะรอดคุกแล้วจะมีประโยชน์อะไรกับ ตัวเองนั้นนะคะเงินบำเหน็จบำนาญที่ควรจะได้ใช้ไม่ได้ใช้เนื่องจากความมักง่ายนั่นเองนะท่านสมาชิกคะพี่ทนายแดงหวังเป็นอย่างยิ่งนะคดีนี้นะฮะท่าน จำเลยของทนายแดงนะรอดคุกเราไปต่อนะคะชั้นศาลปกครองเพื่อเพิกถอนคำสั่งกจังหวัดบุรีรัมย์ต่อไป ซึ่งนะคะท่านสมาชิกคะเป็นเรื่องที่น่าตลกขบขันพร้อมกับหัวเราะในห้องพิจารณาเมื่อนะคะพยานผู้ร้องเรียนนะคะ เป็นสทนะคะสมาชิกสภาเทศบาลตำบลจุดๆสาบานตนว่า ข้าพเจ้าขอสาบานว่า วันนี้จะนำความเท็จมากล่าว <laughs> ไอ้ท่านสมาชิกคะศาลบอกหยุด หยุด เอาไหมแล้วก็เริ่มใหม่นะท่านสมาชิกคะข้าพเจ้าสาบานตนว่าจะนำความเท็จมากล่าวศาลบอกว่าหยุดเลยหยุด พนักงานอัยการต้องลุกขึ้นมานะคะว่ามันไม่ใช่นำความเท็จมากล่าวสาบานตนใหม่เพราะอะไรทราบไหมท่านสมาชิกคะ มันอยู่ใต้จิตสำนึกว่าวันนี้นำความเท็จมากล่าวนะคะ และเมื่ออยู่ในห้องพิจารณาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากท่านสมาชิกคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงให้บอกว่านำความ <laughs> เท็จมากล่าวโอ้โหท่านสมาชิกคะ